อยู่ชั้นสามเชิญขึ้นลิฟต์ด้านหลังได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
พี่ปนดใช่ไหมครับ
ครับ คุณภูวดลเป็นไงบ้างครับ
แพทย์กำลังช่วยชีวิตแกอยู่ครับ แกยังมีลมหายใจอยู่ก่อนเข้าห้องผ่าตัดครับพี่
คุณพระช่วย
พี่ปนดจำผมได้ไหมครับ ผมสุชีพไงครับ สุชีพก้าววิกิต ผมเป็นรุ่นน้องพี่เมื่อสมัยตอนเรียนมัธยมด้วยกันไงพี่ <laughs> เมื่อก่อนนี้เราเคยเล่นฟุตบอลด้วยกันทุกเย็นนะก่อนที่จะกลับบ้านนะพี่ แล้วพี่ปนดเองเป็นคนสอนเทคนิคการยิงลูกเข้าประตูให้กับผมพี่จำได้ไหมครับ
อ๋อ ผมจำได้แล้วสุชีพคุณเป็นนักบอลที่มีแววที่สุดในโรงเรียนเลยนะ
ครับพี่แล้วพี่ก็เป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดของโรงเรียนด้วย
แหมผมดีใจจังเลยนะ นี่ไม่ได้พบกันตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว คุณยังจำผมได้ เป็นถึงนายพันตำรวจแล้วผมยินดีด้วยนะครับ
ผมก็ไม่มีวันลืมพี่หรอกครับ <laughs> พี่ทำงานที่เดียวกับนายภูวดลใช่ไหมครับ
อืมเขาเป็นลูกน้องผม เขาเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดเลย
งั้นพี่คงจะสนิทกับนายภูวดลมาก
อืม ใช่ ผมคิดว่า ผมสนิทกับเขามาก สนิททั้งในฐานะหัวหน้างานกับลูกน้อง แล้วก็สนิททั้ง ในฐานะญาติมิตร ผมรักเอ็นดูเขาเหมือนน้องชายแท้ๆของผมเลย
ถ้าอย่างนั้นพี่คงจะรู้จักนายภูวดลนะ มากกว่าคนอื่นๆ
ผมคิดว่า ผมรู้จักเขามากกว่าคนอื่นๆ
นอกจากพี่แล้วเนี่ยนายภูวดลมีเพื่อนที่สนิทรุ่นราวคราวเดียวกับเขาบ้างไหมพี่
เท่าที่ทราบไม่มี
ถ้าอย่างนั้นพี่พอจะทราบไหมครับว่า นายภูวดลมีศัตรูคิดจะมุ่งร้ายเขาบ้างหรือเปล่า ว่าไงครับพี่ นายภูวดลมีศัตรูบ้างหรือเปล่า
เท่าที่ทราบนะ ก็ไม่มีศัตรู แต่
แต่อะไรครับพี่
แต่มาในระยะหลังเนี่ย ผมทราบว่า เขาพัวพันอยู่กับผู้หญิงสี่คน
ผู้หญิงทั้งสี่คน
ใช่ครับ ผู้หญิงทั้งสี่คน
ผมต้องขอขอบคุณพี่ปนดมากเลยนะครับ ผมคิดว่าพี่ช่วยให้ผมกระจ่าง ในเรื่องรูปคดีนี้ได้มากทีเดียว ใช่ครับ นายภูวดลจัดว่าเป็นผู้ชายที่หน้าตาดี คงจะไม่มีเหตุผลอื่น ที่จะก่อให้เกิดคดีนี้ได้ นอกจากเรื่องชู้สาว โรงพักเลยดีไหมครับ
คืนนี้เลยเหรอครับ
ครับพี่ ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะครับ เราจะได้รู้เบาะแสของคนร้ายได้ทันการ
คืนนี้ผมไม่อยากจะไปไหนเลย จนกว่าจะทราบอาการของคุณภูวดลว่าเขาเป็นยังไงบ้าง คุณคงเข้าใจนะครับ
ครับผมเข้าใจพี่ เป็นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ อันนี้คุณสองคนกลับโรงพักไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอยู่คุยเป็นเพื่อนคุณปนดเอง
คุณภูวดลเนี่ย ก็เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มาก ไม่มีผู้หญิงคนไหนเนี่ยไม่หลงเขา แม้กระทั่งผู้หญิงที่ผมคิดว่า เป็นผู้หญิงที่ใจแข็งที่สุด
พี่ปนดคงจะรู้เรื่องราวของนายภูวดลมากทีเดียว
มากเลยล่ะ
ถ้างั้นเรามาคุยเรื่องนายภูวดลในการฆ่าเวลาดีกว่าไหมพี่
ก็ คงไม่มีอะไร ที่มันดีไปกว่านี้
เออ พี่รู้จักนายภูวดลได้ยังไงครับ
ผมรู้จักนายภูวดลพานทองเป็นครั้งแรก จากใบสมัครเข้าสอบเป็นเสมียนแปลเอกสาร ของสถานทูตที่ผมทำงานอยู่ Morning สวัสดีครับ Morning จากผู้สมัครสอบประมาณ สี่ห้าร้อย คน เราจำเป็นต้องเลือกเพียงคนเดียวเพื่อบรรจุเข้ารับตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายแปลซึ่งขึ้นกับผมโดยตรง จากภาพถ่ายของภูวดล ผมยอมรับว่าเขามีหน้าตาหล่อเหลากว่าผู้สมัครคนอื่นๆ และสิ่งที่ทำให้ตัวของผมประหลาดใจในตัวของเขาก็คือ ข้อสอบแปลของเขาทำคะแนนได้อย่างดีเยี่ยม เหนือชั้นกว่าผู้สมัครคนอื่นๆหลายเท่าตัว ผู้ชายคนนี้มีทั้งรูปสมบัติและคุณสมบัติที่สมดุลกันอย่างไม่น่าเชื่อ และผมก็ได้พบนายภูวดลทานทองเป็นครั้งแรก ในวันที่ผมนัดเข้ามาสอบสัมภาษณ์ที่ห้องทำงานของผมในสถานทูต และนี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา จนต้องพบกับเรื่องร้ายในคืนนี้
ผมชื่อภูดลทานทองครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาสอบเพื่อบรรจุเข้าทำงานที่นี่นะครับ ผมทำงานอยู่ที่หนังสือพิมพ์ไซมิสโพสครับทำหลายหน้าที่เลยนะครับ ทั้งแปลเอกสาร แปลบทความ แล้วก็บางทีก็ต้องลงมือตรวจบรูฟเองด้วย ก็ยุคสมัยเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับ บางทีพนักงานคนเดียวเนี่ย ก็ต้องทำหลายหน้าที่ ก็มีอาจเหนื่อยบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ยังดีกว่าต้องตกงาน
นั่นก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้คุณมาสมัครงานที่สถานทูตนี้
ครับ ผมรักงานแปลครับ ผมอยากจะทำงานที่ผมรักเพียงอย่างเดียว ผมเชื่อนะครับว่า ถ้าคนเราทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันเนี่ย อาจจะทำได้นะครับ แต่ว่า ไม่มีทางที่จะทำได้ดี ผมอยากจะทำงานที่จะได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็งานภาษาที่ผมถนัด ผมอยากจะได้งานประจำที่เข้าออกทำงานเป็นเวลา เพราะว่าผมอยากจะมีเวลาแปลหนังสือที่ผมอยากจะแปลเป็นงานอดิเรกนะครับ คุณก็คงพอจะทราบนะครับว่าให้งานหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นงานที่ เข้าออกทำงานไม่เป็นเวลา
จากใบสมัครของคุณเนี่ย คุณบอกว่าคุณจบแค่วิทยาลัยเอกชน นี่ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า สำนวนการใช้ภาษาของคุณจะดีเยี่ยม ราวกับว่าคุณจบจากมหาวิทยาลัย อักษรศาสตร์หรือว่าศิลปศาสตร์
คือผมโชคดีนะครับ ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่หนังสือพิมพ์ไซมิสโพสเนี่ยผมมีหัวหน้าเป็นฝรั่งครับ แกอยู่เมืองไทยมากว่าสามสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็แกมีความรู้ทางด้านภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษดีมากเลยครับ
อืม
แกก็คอยแนะนำแก้ไขแล้วก็สอนให้ผมเนี่ยฝึกฝนตัวเองแล้วก็ค้นคว้าหาความรู้ทางด้านภาษาอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
งานทุกอย่างนะครับ ถ้าเราชอบ มันฝึกฝน เอาใจใส่ แล้วก็มีสมาธิกับมันนานๆนะ ไม่นานฝีมือของเราก็พัฒนา
ใช่ครับ ผมคิดว่า ความชำนาญกับประสบการณ์เนี่ย สำคัญต่อชีวิตของคนเรามากเลยนะครับ